สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อนี้อาจารย์จะวางไปสูตรแต้มสามตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้มาดูแต้มสามตัวบนเนาะ อ่ะ แต้มสามตัวบนนะ อาจารย์จะวางให้ทั้งหมดสี่สูตรนะคะท่านผู้ชมตามนี้เลย เดี๋ยวเราได้แต้มสามตัวบนแล้วเราก็จะไปจับโต๊ดสามตัวบน อ่ะ เท่าไหร่คะ สิบสองชุดโต๊ดเนาะ เดี๋ยวเราก็เอา เอ่อ อมตะ บนมาคัดอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตามนี้เลยเนาะ แต้มสามตัวบนมาดูสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรนี้สิบแปดงวดรวดเลยนะคะ อ่ะ ตามมาหลายงวดอยู่เนาะ ตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดสองสี่สี่เป็นสิบห้า ห้า กับเก้าก็เป็นสิบสี่แบบนี้นะ แต้มสี่นะคะ ไล่มาก็มีเครื่องหมายถูกทุกงวดเลยเนาะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดห้าสามศูนย์นี่แต้มแปดนะคะ สี่ห้าสามเป็นสิบสองแต้มสอง สำหรับงวดนี้นะ หนึ่งสามห้าหก สี่ตัวนี้นะเป็นสำคัญนะ ระยะยาวนะ อันนี้ถือว่าไม่หลุดเลยนะคะ ให้สามดาวไปเลย สูตรนี้เป็นแต้มสามตัว ซึ่งมันจับยากนะ เวลาเราไปจับกับหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยได้อะไร แล้วมาจับรวมกัน มันอาจจะไม่ได้ตามแต้มที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น แต้ม ถ้าแต้มหลุดก็ให้มันหลุดไปในแนวของแต้ม ถ้าเด่นมาก็ให้มันเป็นแนวของเด่นเลยนะคะ เด่นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยได้อะไรก็จับไปตามนั้นนะคะ ท่านผู้ชม แต่ถ้าใครชอบแนวของแต้มนะคะ มาดูตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาเด่นมาหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยที่เราทำได้มาจับรวมกัน แล้วให้มันได้แต้มนี้มันค่อนข้างยากนะคะ ไหนจะไปคำนึงเรื่องแต้มสองตัวบนด้วยนะคะ แล้วไหนจะมาแต้มสามตัวบนอีก โอ้โห อย่างนี้อาจารย์ถึงบอกหลายครั้งแล้วนะว่า ถ้าเป็นแนวแต้มของแต้มสามตัวบนเนี่ย อาจารย์จะมาจับอิสระตั้งหากนะคะ ยกเว้นแต้มสองตัวบนเราสามารถไปจับกับพวกสามสิบหกชุดโต๊ดนั้นได้นะ เอาตามความเข้าใจของท่านผู้ชมเลยนะคะ ขณะเดียวกันเนาะเรามาดูสูตรแต้มสามตัวบนสูตรที่สอง สูตรที่สองนะคะ ก็จะมี ตามจริงแต้มเข้าหลายสูตรนะ แต่บางบางทีระยะสั้นๆเนาะ อาจารย์ก็ยังไม่วาง เดี๋ยวให้มันเดินทางไปเยอะๆก่อนนะคะ มาอีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้เราก็เฝ้าตามอยู่นะ สูตรนี้นะคะ เราก็ตามอยู่นะ ก็เข้ามาทั้งหมด สิบสาม งวดแล้วเนาะนี่ค่ะ ตั้งแต่งวดที่ออก สี่หนึ่งเจ็ด มาเลยนะคะ สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นระยะ อัน อันนี้ สิบสอง อันนี้ หกห้าสอง ก็เป็น สิบเอ็ด แล้วก็เป็นบวกสองก็เป็น สิบสาม เนี่ย แต้มสาม สิบ แต้มแปด อันนี้ก็เป็นแต้ม แต้มหกอย่างนี้นะคะ แต้มห้า แต้ม แต้มศูนย์ แต้มสอง เจ็ด แปด เก้า เป็น สิบเอ็ด แต้มหนึ่ง อันนี้เป็นสิบ เป็น สิบเจ็ด แต้มเจ็ด เป็น สิบเอ็ด แต้มหนึ่ง แต้มแปด อันนี้แต้ม แต้มสองนะคะเนี่ย ด้านหลังก็ ก็คือเข้ามาทุก ทุกล็อกแล้วนะคะ อันนี้สำหรับงวดนี้นะ สาม สี่ ห้า หก สอง ศูนย์เนาะ สาม สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ อ่า สาม อันนี้ก็ สาม สี่ ห้า หก หก บวก หก เป็น สิบสอง สอง บวก แปด นะ เป็น สิบเนี่ยค่ะ โอเค น่าจะเข้านะ น่าจะเข้าต่อนะคะ ก็คือตรงนี้เลยเนาะ อันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกัน เป็น สาม สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ อันนี้จะเป็นอยู่ในแนว หก ตัวนะคะ อันนี้ก็มีเป็นแบบ สี่ ตัว อันนี้ก็เดินยาวกว่าด้วยนะ สี่ ตัวนี้เดินยาวกว่าด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันนะ เอาไม่หลุดทั้งหมดเลยนะคะ อันไหนที่หลุดแล้วกลับมาเข้าพักไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ตั้งสี่สูตรแล้วนะ อันนี้สูตรต่อมา อ่ะ อันนี้ก็เดินมาประมาณ สิบเอ็ด สิบ งวดนะ สิบ งวดรวดเลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ตอนตอนแรกๆนี่มันไม่เข้าใช่ไหม มันเริ่มเข้ามาตั้งแต่ออกที่ แปดเจ็ดสาม มานี่เลย ดูตามในจอนี่เลยนะคะ งวดที่หนึ่งที่สองที่สามถึงที่สิบนี่ สี่ห้าสาม เป็น สิบสอง ยังเข้าอยู่นะคะ แต้มแปด แต้มหนึ่ง แต่ แต่ด้านหน้านี้มันยังไม่มาที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่งวดที่แล้วนะ ข้างหน้านี้ยังไม่เข้านะ เราก็ยังไม่ต้องนับมัน เรานับแต่ตรงนี้เลย เอาตั้งแต่ แปดศูนย์สองสามสี่ นี่ แปดศูนย์สองสามสี่ นะคะ นี่อันแรกเลยเนาะ แปดศูนย์สองสามสี่ อันนี้เริ่มเข้ามาตั้งแต่ แปดเจ็ดสาม ก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ อาจารย์ทำเกินเกินขึ้นไปลองเช็คดูว่าโอ้มันก็ยังไม่เข้าเนาะ มันเริ่มเข้าตั้งแต่อันเนี้ยนะคะ แต่ระยะก็สิบงวดรวดเลยนะคะ ใช้ได้อยู่ ต่อมาเหลืองวดเหลือสูตรสุดท้ายนะ เก้าศูนย์สามสี่หก นะ สูตรนี้เลยเนาะ ตามมาสองครั้งแล้วสูตรนี้เข้านะคะท่านผู้ชม แปดเจ็ดสาม เนี่ยแต้มแปดเนี่ยตาม ตามมาสองครั้งเนี่ย ครั้งนี้จะตามต่อนะคะ ก็คือ เก้าศูนย์สามสี่หก เก้าศูนย์สามสี่หก ระยะพอกันเลยนะ อ่า อย่างเงี้ยตามนี้เลยนะคะ เป็นครบแล้วนะ สี่สูตร อ่า เราจะได้เทียบหาค่าเนาะ เลขหนึ่งนะคะ มีแค่สูตรเดียว ตัดออกไปนะ เลขสอง มีหนึ่ง มีสอง เลขสองมีสอง สองในสี่นะ ครึ่งครึ่งเนาะ ไม่เอานะคะ เลขสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเลขสามมีสี่สูตรนี่เต็มพิกัดสูตรเลยเลขสี่ หนึ่ง สอง สาม เลขสี่มีสามเอาไว้ก่อนนะคะเลขห้า หนึ่ง สอง มีสองตัดออกไป เลขหก หนึ่ง สอง สาม เลขหกมีสามสูตรเราเก็บไว้ก่อน เลขเจ็ดไม่มีเลยนะคะเลขเจ็ด เลขแปดใครรวมกันแล้วได้แต้มเจ็ดนี่ก็หวาดเสียวเนาะ เลขไม่มันไม่มีในของอาจารย์นี้เลยนะเลขแปด มีหนึ่ง เลขแปดมีตัวเดียวนะคะตัดออกไปเลขเก้า หนึ่ง อ้าวเลขเก้าก็มีตัวเดียวตัดออกไปเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เลขศูนย์มีสามสูตรนะคะก็วงกลมไว้จะมีสำรองอยู่ อยู่ที่สี่ หก ศูนย์นะสี่หกศูนย์ อ่ะ อาจารย์เขียนอย่างนี้นะสี่เอ้ยสี่หกศูนย์นี่นะคะสี่หกศูนย์มีทั้งหมด ห้าตัวเอ้ยสี่ตัวนี้นะแต่ตัวเด่นสุดนะก็คือเลขสามเลยค่ะเลขสามนะมีทั้งหมดครบทุกสูตรเลย ลองมาวัดดวงกันเนาะ ถ้าหมดนี่ตัวเลขมันจะเยอะนะคะท่านผู้ชมชอบเลขอะไรแล้วลองมารวมกันได้สามได้แต้มสามแต้มสี่แต้มศูนย์แต้มหกก็น่าจะจัดได้เนาะแต้มหกนะ แต่นี้ในที่นี้เนาะ ถ้าเป็นทั้งหมดหมดนี่อาจารย์ก็จะชอบแค่สามสี่ศูนย์เนาะแต่มันก็ไม่แน่ใช่ไหมแล้วแต่นะอันนี้เราก็มาจับเลยนะคะ จับสามตัวเนาะจากแต้ม ทั้งหมดสิบสองชุดก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ แปด แล้วก็หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง สาม แปด สอง สี่ เจ็ด สอง ห้า หก สาม สี่ หก และหก แปด เก้าทั้งหมดนี้คือแต้มสามนะคะ ถ้ามาเบิ้ลมาหามถือว่าหลุดนะคะอาจารย์ไม่ได้ทำเบิ้ลหามไว้ให้นะทำเฉพาะตัวอิสระนะอย่างละตัวละตัวแบบนี้นะคะ ถ้าดับสายแข็งกรณีเลขแปดซึ่งอาจารย์ทำได้หลักร้อยเลขแปดแต่ว่าอาจารย์จะไม่ใช้นะคะท่านผู้ชมถ้าดับสายแข็งแปดเอาอยู่ตัดออกไปเลยที่มีเลขแปดนะ หนึ่ง หนึ่ง สองนี่สาม สี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ตัดออกไปนะคะท่านผู้ชมไม่มีเลขแปดแล้วเด่นอมตะนะสำหรับงวดนี้ได้หนึ่ง สี่ เจ็ดอันนี้อาจารย์ลงไปให้หลายวันเลยนะคะท่านผู้ชมไปหาดูนะมี เอฟ ซี ขอมาอีกเนาะโอ้อาจารย์สอนไปนานแล้วนะคะอมตะเนี่ยอมตะตลอดชีพเนี่ยหนึ่ง สี่ เจ็ด อาจารย์ชอบทั้งเลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดนี่แหละเลขสี่ตัวเดียวก็มีนะคะอ่าเลขหนึ่งก็ชอบนะเออมีในเขาเรียกอะไรนะลูกโซ่นะก็หนึ่งกับสามอะไรแบบนี้นะสูตรก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเนาะ อ่าลองลองเลือกแบบนี้ดูนะอาจารย์ทำแต้มมาให้แล้วก็จับมาให้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่า ตัวเลขวิ่งนะสำหรับงวดนี้เราวิ่ง วิ่งร้อยมาอะไรเราได้เลขเจ็ดนะแต่ถ้าทางเลขเนาะวิ่งตัวเดียวเลขเจ็ดก็มีใช่ไหมเจ็ดกับศูนย์เนี่ยแล้วหนึ่งสี่เจ็ดถ้าเราคัด ชัวร์จริงสำหรับงวดนี้นะได้สี่ห้าหกนะคะท่านผู้ชมสี่ห้าหก อ่าหลักสิบบนเราก็มีทั้งหกทั้งเจ็ดเนาะแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเราจะ ยึดในถ้ามีศูนย์นะคะศูนย์ต้องเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดใช่ไหม มันมีแค่ศูนย์อันนี้ตัวเดียวนะคะ ศูนย์เนี่ยแต่อันนี้อีกตัวหนึ่งนะศูนย์สี่นะคะ แต่ก็กรณีสี่เลขวิ่งตัวเดียวก็มีนะอ่ะลองลองเลือกลองเลือกดูนะ ถ้าในกรณีใครชอบเลขวิ่งที่เป็นศูนย์เอ่อวิ่งร้อยมาลัยนะงวดที่แล้วก็เข้านะได้เลขห้านะงวดนี้เป็นเลขศูนย์ก็จะเป็นตัวนี้ศูนย์ อันนี้เป็นโต๊ดนะ ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ถ้ามีศูนย์อีกตัวหนึ่งก็แล้วให้มันติดไอ้นี่ด้วยนะ ติดตัวนี้นะที่เป็นอมตะนี่ ศูนย์ติดสี่ก็ก็ได้อยู่นะ แล้วอันนี้ก็ไม่มีศูนย์นะถ้าเผื่อศูนย์ไม่มาก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดนะท่านผู้ชมมีติดหนึ่งเจ็ดนะ หนึ่งกับเจ็ดและเอ ตรงนี้นะชัวร์จริงก็เข้านะงวดที่แล้วงวดนี้ได้สี่ห้าหกใช่ไหมอาจารย์วางไปให้เนาะ วางไปให้หมดนี่เลยนะตัวเลขที่ที่ที่น่าสนใจ ถ้าแต้มมันเข้านะถ้าแต้มสามมานะก็อยู่ในนี้เลยเนาะให้ท่านผู้ชมลองเลือกดูแล้วหน้าตาไอ้ตรงหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดก็มีหนึ่งกับเจ็ดอยู่นะคะ อันไหนที่ติด หนึ่งสี่เจ็ดอาจารย์จะจับไว้นะ อันนี้ก็ติดสี่กับเจ็ดนะ สี่กับเจ็ดสองสี่เจ็ด อาจจะออกสี่สองเจ็ดก็ได้นะอาจจะออกสี่สองเจ็ดหรือสี่เจ็ดสองนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ หนึ่งสามเก้าเนี่ยมีมีเลขหนึ่งอยู่นะคะเลขหนึ่ง อ่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะหมุนลูกกลมๆหมุนไปหมุนมาเนาะประมาณนี้นะคะก็มี จากสิบสองชุดก็เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าชุด ห้าชุดนี้นะ อ่ะ ตัวไหนสวยบ้าง ลองเลือกดูถ้าไม่เลือกในนี้ก็อาจจะมาดูในนี้ดับสายแข็งแล้วก็นี่อมตะตลอดชีพ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ อาจารย์เอ๊ะมี เอฟ ซี ขอนะอาจารย์สงสัยสงสัยไม่ได้ดูทุกคลิปนะ อมตะ รหัสสูตร เดี๋ยวนะ งวดที่แล้วสี่สองห้าแปดใช่ไหม สองห้าแปดก็ออกสี่ห้าสามไงมันเข้าห้า อาจารย์ก็มันอยู่ในเล่มนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ในเล่มนี้แหละ คงหาดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วถ้าดับสายแข็งก็คือเลขแปดนะ อมตะอมตะนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเนาะใครชอบตัวไหน ถ้าใครจะวิ่งลองเลือกวิ่งในหนึ่งสี่เจ็ดนี่นะคะลองคัดไปตัวหนึ่ง นะ หนึ่งสี่เจ็ดนะแล้วถ้าวิ่งตัวเดียวก็จะมีทั้งสี่ทั้งเจ็ดนะ ศูนย์ก็มีใช่ไหมอันนี้ อาจารย์สอนไปหมดแล้วนะคะตัวแล้วชัวร์จริงนี่ก็ลงให้นะสี่ห้า สี่ห้าหก อ่า ตอนตอนที่อาจารย์ทำอาจารย์ก็ชอบหกเพราะว่ามันไปชนหก สิบบนที่ได้เลขหกนะและอีกสูตรหนึ่งสิบบนก็ได้เจ็ดกับแปดนะคะถ้าแปดเอาอยู่ก็จะเหลือเจ็ดเพราะฉะนั้นระหว่างสิบบนนะ มันจะไม่ชนกันนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม อีกสูตรหนึ่งได้หกอีกสูตรหนึ่งได้เจ็ดนะมันอาจจะเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดได้หมดนะอันนี้ตรงมุมนี้ก็หมายความว่า อันนี้ก็คือสามสิบหกชุดโต๊ดนะ สามสิบหกชุด ลองดูว่าใครชอบตัวไหนให้มันให้มันอยู่คนละบรรทัดกันนะอย่าง เราจะเล่นแบบศูนย์หกเจ็ดอย่างเงี้ยได้หกเจ็ดหรือว่าเจ็ดหกอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครได้หลักสิบไหนดีๆมาก็มาจับในสามสิบหกชุดโต๊ดนี้ก็ได้หรือว่าหลักหน่วยนะคะเอามาจับได้นะตัวเดียวเล่นเอาแค่สองตัวก็ได้นะคะ ในที่นี้เนาะหลักสิบเราเนี่ย ไม่ถ้าเจ็ดแต่มันได้หลายตัวนะเจ็ดฝั่งนี้ก็มีไปจับฝั่งนี้เจ็ดฝั่งนี้ก็มีมาจับฝั่งนี้มันหลายตัวแต่ถ้าใครชอบหกนะหกมันจะมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวตัวนี้นะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะท่านผู้ชมเราตามมาหลายงวดแล้วนะงวดที่แล้วก็เข้าแล้วงวดนี้ก็หกกับศูนย์นะ ใครไม่ชอบว่าหกไม่มาอาจจะเป็นศูนย์ตัวนี้ก็ได้ใครชอบแนวทางศูนย์ที่เป็นหลักสิบก็อยู่นี่แล้วก็เอาเป็นสามศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมหรือใครจะจับศูนย์เจ็ดหกตามที่แต้มมันได้นี่ก็ได้นะคะ ตามนี้แหละเนาะ อาจารย์เพียงแค่เอาแต้มนะคะที่ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ขอมา ของเก่านะที่มันในสูตรเก่าหมดเลยนะคะท่านผู้ชมตามนี้แหละเนาะจะเข้าต่อหรือเปล่านะเด่นสุดๆเลยก็คือสามนะคะ ลอง ลองมีสี่ศูนย์แล้วก็หก อ่าตามนี้นะ ประมาณนี้แหละ อ่าหวังว่าท่านผู้ชมคง ไปจับเลือกในสูตรต่างๆที่อาจารย์สอนไปให้นะคะใครหมายตาสูตรไหนไว้ก็ไปสูตรนั้นนะคะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอคอยนะคะช่วงเช้าๆอาจารย์จะวางหวยลาวให้เนาะส่วน หวยลาวนี่เป็นความหวังนะคะสำหรับงวดที่จะถึงนี่เลยเนาะเฉพาะโดยเฉพาะล่างนะคะท่านผู้ชมโหอาจารย์ คิดว่าถ้า ใครชอบแล้วก็ลองศึกษาเดี๋ยวอาจารย์พยายามจะคิดให้มันดีๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคืนนี้จะใช้เวลาคิดแล้วพรุ่งนี้จะวางให้จะพยายามทำให้มันได้แบบนี้นะเผื่อมันจะเข้านะคะท่านผู้ชมเนี่ยมาเจ็ดสี่ตรงๆเลยนะเจ็ดสี่นะคะ นะ ตรงๆเลยนะคะมีอยู่อยู่เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้าอาจารย์ตัดเก้าห้ากับเก้าเจ็ดออกไปเหตุผลหลายประการนะก็จากสองสูตรชนกันมันยังติดมานะเลขเก้าก็ติดอยู่นะคะ แต่ศูนย์ไม่มีเลยแต่ถ้าเช็คมาห้าตัวข้างหลังเนี่ยเก้ากับหนึ่งจะหายไปนะเลขเก้าก็เลยหายไปด้วยชนนะเก้าสี่ห้าเจ็ดก็หายไปก็เหลือแค่นี้เองนะคะ เอาสี่กับเจ็ดที่เป็นหลักหน่วย สี่กับห้านะเป็นหลักหน่วยไว้เนาะ สี่กับห้านะคะ เนี่ยก็เป็นสี่กับห้าที่เป็นหลักหน่วย แล้วก็เอามาจับไขว้ได้ตามนี้เลยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราอาจารย์จะค่อยๆทำคืนนี้นะเพื่อ เอฟ ซี ของทางช่องเนาะสู้ๆนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ